อยู่
นี่เหี้ยตื้อเอาจนได้
ตัวมันเล็ก แรงดีชิบหายตัวไม่โตหรอก โอ้โห
สามโล ของแท้ปล่อยครับ ไอ้เหี้ย
หมาเอามันมา มันมา
สองโลนิดนิด
ถ่ายกล้องก็ไปตกปลากันยังไง เรียกว่าเราไปนั่งต้องมองกันนะนะ เฮ้ย
ไม่
ตัวนี้วีน้ำเดิมเหรอ
อุ้ย ไอ้สัส
น่าจะเอาเสื้อปลา อุ้ย
นี่ไงล่ะบอกไม่เอา
โล อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยู่
ตัวเบลอเลย โดนเนาะ
โดน แต่เบ็ดไม่เปิด
โอ้โหเช้าเลยเว้ยวันนี้เว้ย
อึ่งไม่ตีเข้ารูเนี่ย
ไม่ได้ ดีก่อนเลย
อืม ตีก็ตีมุมไม่ได้
ไม่กลัวนั่งใส่แล้วยัดไปเลย
นี่ไงล่ะ ไอ้เหี้ยหางขาดไอ้เวน
เอาเอาข้างนอกเลยเฮียยัดตั้งนานเนี่ย
หางขาดอึง
กัดโดนหางกัดไม่โดนเบ็ด
เดี๋ยวค่อยออกมาเอาลองซ้ำดิ
นี่ส่งมาเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โหส่งอะไรล่ะตรง เรียบร้อยเหี้ยตื้อเอาจนได้ <laughs> สวิงอยู่ไหนวะ
อยู่ใต้เรือ
อืม
รู้ไปดิชัด โพสเฟซบุ๊กเลยหูแล้วเล้าเลยดิ ไอ้นั่นกัดมือ ไอ้แก่รับหนึ่ง
หนึ่งสองยื่นมาอีกได้ไหม
ไม่ได้เลยนะ
ไปข้าง ไม่อยู่อีกแล้ว ส่งแล้วนะ ดูแม่งกัดเหี้ย
แรงด้วย
เออ
ประธาน
อือหือของแท้ว่ะ ของแท้ว่ะ <laughs> ของแท้ว่ะใหญ่ด้วยดิ
แรงดีที่หายตัวไม่โตหรอก
เอ้ยได้อยู่สามโลได้ เกือบเกือบ
ตอนนึง
สามโล
ยังไม่ยอม ตอนนึงไม่ยอม
อืม
โอ้โห
สามโล
แค่มันซื้อ บอกแล้วไม่กัดวับ
เฮ้ย ร้ายจริงๆไอ้
โอ้โห
หมานแท้วนี่
เห็นตัวเลยแม่งว่ายมาว้าว
อืม ยื่นมา
ตุ๊ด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 
ของแท้ปล่อยครับ
ไอ้เหี้ยน็อกไม่ หายแล้วนึกว่าน็อก
ไอ้เหี้ยข้าว
เอามันมาเอามันมา มาเลย เอามันมาอย่าเพิ่งใจเย็น
เหี้ยจะหลุด
ใจเย็
โอ้ไม่หลุดไม่หลุดหลุดทะลุแก้ม
น อย่าเพิ่ง อ๋อ มึงรู้จักทีมเวิร์กไหมฟาด เอาหนังออกก่อน เชี่ยหักเลยสัตว์
เฮ้ยปิดล่มเลยว่ะ สองโลนิดนิด
ขอขอขอเก็บฝากเขาเลย
อืมอืมโอ้ยไม่เล็กนะเนี่ยโอ้โหดูวัดแก้ม
เชี่ย แม่งวัดความโมโหดูเดือดเลือดพล่าน
ระเบิดเลย
เย็ดเป็ดแก้มแตกเลย เมื่อวานเพื่อนมาให้ปิดวิทยุให้ ตอนเที่ยงไอตอนเช้า ถามว่าเอาพรุ่งนี้ไปไหนมาไปตกปลาตกปลาไม่น่าเบื่อ บอกว่าแล้วคนชอบ มันไม่รู้หรอกว่าเรามาตกปลากันยังไง นึกว่าเราไปนั่งซอกมองกันนะนะ <laughs> เฮ้ย
พี่ว่าแล้วเห็นมันจิบอยู่
ไอโดหรือกระสูบ
ไม่รู้แต่เหมือนชะโดมากกว่านะ
เออ ทำไมขนาดนี้ ตัวสัตว์ มันไม่มีตัวแน่นอน นี้
อืมน้ำอาจจะตื้นเกิน
ตัว ซักอยู่แล้ว สุดเสียง no
เนี่ยตรงเนี้ยสุดเสียงมีตัวแน่นอน
no no no
เนี่ย
ตะปูนตื้นด้วย พี อีขาดมา สกูตเตอร์มันก็ตีดีอ่ะแต่ว่า มันจะเสียที่พอทีอีขาดแม่งลำบาก แต่ตัวนี้ตะปูนตื้นป่ะ
ไม่
ตัวเน็ตวีทำเดิมเหรอ เดิมเหรอ
อุ้ย
ผมจะเข้าเหยียบดูข้าวหัว
เฮียหางหายหมดเลยสัตว์หางกุดเลย
ตื้อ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  ตื้อ อ้าวเหี้ยทำพลาดอีกแล้ว เฮ้ยรับอะไรวะ ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวอยู่นะมีตัวอยู่นะ
ไอสัตว์เอ้ย แม่งกัดใบนี่กัดใบสปิน
สองข้อสี่ห้า อะไรครับเนี่ย
<laughs> ครับ กลับถึงบ้านก็ทุ่มกว่า
ไม่น่าจะเอาเวลา เวลาตา อุ้ย
นี่ไงล่ะบอกไม่เอา <laughs> เฮ้ยเรือเรือ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ไอโดนน้อย
มามาติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าเยอะเดี๋ยวขาด <laughs>
โอ้โหพูดไม่ขาดคำเลย
หลุดไหมเนี่ย
หลุดไปแล้ว
ยัง นั่น
ด้าน
สายมันหย่อนครับ ใช่ครับสายมันต้องตึงตลอดเวลาครับ
จบข่าว ปรุงอาหารบนเรือ
สิริวัลราดหน้าครับบริการถึงเรือ
อาหารบนเรือ <laughs>
สิริวัลราดหน้านะครับวัดกำแพง ของแท้